นะวันนี้ก็เราก็เอาความรู้เรื่องกฎหมายมาแบ่งปันกันให้สำหรับคนที่เป็นเมียน้อยรวมถึงคนที่เป็นเมียหลวงด้วยนะคะ ว่าคุณจะต้องทำตัวยังไงคุณเป็นเมียน้อยคุณก็มาทีหลังคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามาทีหลังดังนั้นเงียบปากหลักฐานทุกอย่างที่คุณพิมพ์ หรือการโทรไปโจมตีเมียหลวง
เป็นเมียน้อยนะไม่ต้องแสดงตัวแต่โกยเอาก็ได้นะถ้าอย่างผัวเรามีฐานะทางด้านการเงินที่มันดีอย่างเงี้ย
เออ อืม
เราก็โกยโกยโกย <laughs> โกยเงินใช่ไหมเพราะว่าผัวตายเราไม่ได้หรือยังไงเราต้องโก่ยนะวันที่มีชีวิตอยู่แต่ถ้าเรามีตัวตนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างดับเลยนะ
เออ ใช เออ ใช่เพราะคุณเป็นเมียน้อยคุณอยากจะมีตัวตนเนี่ยคุณดับเลยนะเหมือนดับชีวิตตัวเองอะเพราะว่าอะไรแทนที่จะอยู่นิ่งๆเป็นพื้นที่สบายใจให้กับผัว
ดับเลย ใช่ แล้วก็ได้รับ
กลายเป็นว่าถ้าคุณไปเว่นเวอร์กับเบอร์หนึ่งถ้าผัวเขาบังเอิญอยากจะปกปิดเรื่องนี้ไม่ได้อยากแสดงตัวว่าเขามีกิ๊กล่ะถ้าคุณไปแสดงตัวให้เบอร์หนึ่งรู้คุณจะทำให้ผัวของคุณลำบากใจและทีนี้พอลำบากใจมาหาเราไม่ได้ก็มีเวลาให้เราน้อยลงแล้ว ไม่พอมีเวลาให้เราน้อยลงดังนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเปย์เงินให้เราแล้วไหม
ดีไม่ดีนะผัวเราเลือกอีเบอร์หนึ่งทิ้งเราด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเบอร์หนึ่งมันสำคัญกว่าหรืออะไรเงี้ย
มันอาจจะแบบมี เขาเรียกว่ามีอะไรวะมีการใช้ชีวิตร่วมกันมาที่มันนานกว่าปะ
เพราะว่าถ้าเขาเอาคุณตั้งเป็นเบอร์หนึ่งแทนเบอร์หนึ่งของเขาได้เนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์เป็นเมียน้อยนะเราจะไม่มีสิทธิ์เป็นเมียน้อยตราบใดที่ถ้าเขาตั้งเราเป็นเบอร์หนึ่งแทนเบอร์หนึ่งของเขาแต่การที่เขายังไม่เอาเบอร์หนึ่งออกและไม่เอาเราเป็นเบอร์หนึ่งแปลว่าเบอร์หนึ่งของเขายังสำคัญกับเขา ดังนั้นเท่ากับว่าคุณอยู่ในเงาอ่ะ คุณต้องสำเนียกตัวเองแล้วว่า เขาไม่ได้อยากให้เราอยู่ในแสงเว้ย
เออจริงว่ะ
เอามึง
<laughs>
เอามึง
เบอร์หนึ่งเขาออกหน้าออกตาได้ไงเขาก็ไม่เอาเบอร์สองมาโชว์ไง
เอาถูกไหมใคร get พิมพ์ get ค่ะดังนั้นใครที่เป็นเมียน้อยอยู่อย่าเสนอหน้า อย่าเสนอหน้าออกแสงอยากจะมีตัวตนขึ้นมาเพราะถ้าเขาอยากจะเอาคุณเป็นเบอร์หนึ่งเขาเอาไปตั้งนานแล้วเขาเลิกกับเบอร์หนึ่งไปแล้วไหม คิดดีๆเพราะว่าอะไรนิกกี้ไม่ได้เข้าข้างเมียเบอร์หนึ่งหรือเข้าข้างเมียน้อยหรือเข้าข้างผัวนิกกี้ไม่มีสิทธิ์เข้าข้างใครทั้งนั้นแต่นิกกี้ยืนบนความจริง ดังนั้นสิ่งที่นิกกี้พูดมันคือความจริงที่
ข้อดีของแต่ละสถานะใช่ไหม
คือจะบอกแบบนี้ทุกสถานะมีความรู้สึกและมีความมีหัวใจหมดดังนั้นต่อให้คุณมาทีหลังแต่คุณก็รักเขาจริงเหมือนกันหรือเปล่าคุณก็รักเขาด้วยใจบริสุทธิ์เหมือนกันแต่ต่อให้วงเล็บนิดนึงว่ากูก็อยากได้เงินเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นความรอดของเราแต่เวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็จะรักกันไปใช่ไหมล่ะดังนั้นมันก็จะมีความผูกพันของคุณที่คุณก็เจ็บปวดเหมือนกันที่เวลาเห็นเขาไปกับเบอร์หนึ่งไปกับบ้านหลักดังนั้นทุกคนมีหัวใจเท่าเทียมกันหมด
อือฮึ ใช่
นิกกี้เลยพยายามจะ ช่วยเหลือทุกฝั่ง ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นเมียน้อย แต่แค่เข้าใจว่าการที่คุณเป็นเมียน้อยแล้วเนี่ย มันเจ็บปวด
ต้องอยู่ยังไง
ต้องอยู่ยังไง เข้าใจป่ะ ดังนั้นใครที่เป็นเมียน้อยอยู่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ไปหาที่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเถอะ แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ คุณอยู่ในจุดเบอร์สองไปแล้วเนี่ย แล้วคุณต้องไหลไปกับมัน เพราะคุณมีลูกกับเขาหรืออะไรก็แล้ว แต่บางเรื่องบางเหตุมันไม่สามารถแก้อะไรได้ บางครั้งมันเลิกไม่ได้
อือฮึ
ดังนั้นคุณจงอยู่แบบไหนให้มันถูกต้องที่สุดล่ะ เดินเกมชีวิตของคุณยังไงให้ดีที่สุดล่ะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเบอร์สองเขาปล่อยให้คุณเป็นเบอร์สองอยู่แล้ว คุณพยายามแสดงตัวยิ่งพังเข้าไปใหญ่ เผลอๆเขาจะยิ่งไม่อยากมาหาคุณน่ะ เพราะคุณเว่นเวอร์ทำให้ชีวิตเขายาก เพราะเขาต้องการความสุขเขาจึงมามีคุณ แปลว่าเขาไม่มีความสุขกับเบอร์หนึ่ง เขาหิวน้ำเขาจึงมาแวะกินน้ำกับคุณไง ดังนั้นคุณจงเป็นน้ำให้เขาได้ดื่มดิ